สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เรื่องราวที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังก็จะเป็นเรื่องของคำว่า Employee Experience นะครับ ผมเชื่อว่าท่านที่ทำงาน เอช อาร์ ทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับ Employee Experience เนี่ยเกิดขึ้นมาผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า ห้า ปีนะครับ ก็คือเริ่มที่จะมีคนพูดถึงคำนี้บางคนพูดถึงกระทั่งว่ามันจะมาแทน Employee Engagement นะฮะ ก็คือเรื่องของการสร้างความผูกพันของพนักงานกับองค์กรนะครับ ในมุมของผมเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่มีอะไรแทนอะไรกันหรอกฮะ เพราะจริงๆมันคือเรื่องเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนมุมมองไปอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ Employee Engagement เนี่ยเกิดขึ้นก็เพราะว่าต้องการที่จะทำให้พนักงานรู้สึกผูกพันกับองค์กร เขาก็เลยพยายามที่จะไปหาเรื่องราวหรือว่าปัจจัยที่เป็นตัวเรียกว่ามีผลนะฮะในมุมของการสร้างความผูกพันว่าจริงๆแล้วถ้าพนักงานอยากจะอยู่ทำงาน แล้วก็อยากที่จะสร้างผลลัพธ์ให้กับองค์กรอย่างเต็มที่อยากทุ่มเทตัวเองอย่างเต็มที่ให้กับองค์กรเนี่ยพนักงานคนนั้นจะต้องรู้สึกยังไง แล้วองค์กรจะต้องตอบโจทย์พนักงานกลุ่มนั้นอย่างไร เพื่อให้เกิดความเรียกว่าเกิด engage ได้อย่างเต็มที่นั่นเอง นั่นคือ engagement สังเกตว่ามันเป็นการมองในมุมขององค์กรที่มีต่อพนักงาน แล้วองค์กรก็พยายามที่จะเฟ้นหาว่าจะทำยังไงดีที่ให้พนักงานรู้สึกในแบบที่เขาอยากจะได้อยากจะเป็น โดยที่องค์กรพยายามที่จะปรับปรุงต่างๆนานาให้มันดีขึ้นในมุมของปัจจัยที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยสากลนะครับ ที่จะมีผลต่อความผูกพันของพนักงาน แต่ในคำว่า employee experience เนี่ยมุมที่แตกต่างกันก็คือคำนี้จะพยายามมองในมุมของพนักงาน ว่าตัวพนักงานเองเนี่ยองค์กรนะฮะองค์กรเองมองพนักงานว่าเราต้องการให้เขามีประสบการณ์ในการเป็นพนักงานของเราเนี่ยยังไงบ้างคล้ายๆกับเรื่องของ customer experience ถ้าท่านผู้ฟังเคยได้ยินในมุมของคำว่า customer satisfaction เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายอะไรก็แต่ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับ marketing customer service ต่างๆเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือเขาพยายามที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการหรือเข้ามาซื้อสินค้าของทางบริษัท นั่นแปลว่าเขาต้องตั้งเป้าขึ้นมาก่อนเลยว่าสินค้าของเขาเนี่ยจะต้องไปตอบโจทย์ยังไง จะต้องสร้าง experience หรือสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในมุมไหนบ้าง เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยคุยกันบอกกันปากต่อปากว่าเนี่ยประสบการณ์ที่เขาเจอมาเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วมันก็จะไปดึงดูดเอาลูกค้าคนใหม่เข้ามาซื้อสินค้าและบริการของเราได้มากขึ้น มุมมองนี้แหละครับที่เขาเอามาใช้กับเรื่องของ Employee Experience ก็คือพยายามที่จะมอง Employee เสมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่งว่า ถ้าเราต้องการให้พนักงานเข้ามาทำงานที่นี่ เราอยากให้เขามีประสบการณ์ที่ดีกับองค์กรยังไงได้บ้างนะนั่นก็เลยเป็นคำว่า Employee Experience เพราะฉะนั้น การที่จะสร้างระบบเนี่ยครับผมว่ามันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะคำว่า Employee Experience เนี่ยมันคำใหญ่มากก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่พนักงานเดินเข้ามาที่บริษัท จนกระทั่งเขาเกษียณอายุออกไปจากบริษัทเนี่ยเราจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีในแต่ละช่วงเวลาให้กับพนักงานคนนี้ยังไงบ้าง นะฮะวัตถุประสงค์ของการสร้างตรงนี้ก็คือเพื่อให้เขารู้สึก happy ครับก็คือเหมือนกันนะฮะคล้ายๆ engagement ตรงที่ว่าเราจะสร้างความรู้สึกดี ความรู้สึกมีความสุขให้กับพนักงานคนนี้ตั้งแต่ต้นจนเขาหลุดหรือ retirement ออกไปจากองค์กร อันนี้คือในมุมของ employee experience นะครับ เพราะฉะนั้นในรายละเอียดเนี่ยในการที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ผู้บริหารระดับสูงนี่แหละฮะ ซี อี โอ เอ็ม ดี หรือจะชื่อตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นทีมในการบริหารจัดการ เอ็ม ซี หรือ Management Committee เนี่ยที่มีผู้บริหารระดับสูงนั่งอยู่เนี่ยครับ กลุ่มนี้จะต้องตัดสินใจได้ว่าเราจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานของเราในเรื่องอะไรบ้าง เราจะเป็นองค์กรแบบไหน ถ้าท่านเคยได้ยินคำว่า employer branding คล้ายๆกันเลยนะครับ เราจะสร้างนายจ้างหรือสร้างองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นนายจ้างที่ดีในมุมของพนักงานในแบบไหน พนักงานจะต้องพูดถึงการทำงานที่นี่กับคนอื่นในมุมที่ดีว่าอย่างไร มันต้องถูกคิดออกมาตั้งแต่ต้น นะฮะ ถ้าภาพนี้ไม่ชัดคำว่า employee experience มันจะเบลอไปตลอดทางตั้งแต่ต้นจนจบเช่นกัน ดังนั้นในการสร้างหรือการวางระบบที่เราเรียกว่า employee experience เนี่ยจะต้องใช้เวลานะเรียกว่าต้องมองกันทีละจุดเลย สมมุติว่าเราเรามองกันเล่นๆกันเนี่ยนะฮะ จุดแรกเลยก็คือเรื่องของ ก่อนที่คนจะเข้ามาเนี่ยเขารู้สึก happy รู้สึกยังไงกับบริษัทของเรา นั่นแปลว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญก็คือเราต้องสื่อในมุมของ employer หรือในมุมนายจ้างว่าองค์กรเราเนี่ย ส่งมอบอะไร ถ้าคุณมาเป็นพนักงานเรานะ คุณจะได้อะไร นะก็ต้องใช้ในมุมคล้ายๆขายของกับลูกค้าครับทำให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเขาอยากจะมาทำงานที่นี่ นั่นคือตัวแรกสุดเลยที่หลายหลายคนเขาจะใช้คำว่า talent acquisition เนี่ยก็คือต้องสร้าง branding ก่อน เพราะฉะนั้น branding ในที่นี้ไม่ใช่ branding ในมุมของสินค้าและบริการอย่างเดียว มันเป็น branding ในมุมของการดูแลพนักงานขององค์กรเราด้วย ว่าพนักงานมาอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องมีการสื่อสารมีการทำ marketing ในมุมนี้ออกไปด้วยนอกเหนือจากสินค้าและบริการ เพื่อให้เกิด attraction นะครับก็คือเกิดแรงดึงดูด ที่ทำให้พนักงานหรือบุคคลที่เป็นเป้าหมายเนี่ย หันมามองเรา หันมามององค์กรของเราด้วยความสนใจ ว่าเขาอยากจะเป็นแบบนี้เขาอยากจะมาทำงานที่นี่ เพราะเขาอยากได้ประสบการณ์แบบที่องค์กรสัญญากับเขา นะฮะพอ attract แล้วเขาก็จะมาสมัครงานกับเรา ตอนช่วงสมัครงานเนี่ยคำว่า employee experience เนี่ยนะครับเราสามารถจะออกแบบได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเดินเข้ามาเลย นะสมมติว่าเรามองในทางด้านกายภาพนะฮะพนักงานหรือว่าผู้สมัครเดินเข้ามาในบริษัทเราเนี่ยก้าวแรกที่เดินเข้ามาสมัครงานเขาจะต้องประสบกับประสบการณ์ที่ดี ต้องพบกับประสบการณ์ที่ดีในการเข้ามาติดต่องานกับบริษัท ฉะนั้นเขาเข้ามาปั๊บเนี่ยก็อาจจะได้รับการต้อนรับมีใบสมัครมีออนไลน์ต่างๆนานาที่คล่องตัวหรือถ้ากรณีไม่ต้องมาพบ ทางฝ่ายบุคคลหรือองค์กรเราสามารถที่จะส่งเป็นออนไลน์ ฟอร์มนะฮะเพื่อให้พนักงานกรอกกลับมาแล้วก็กรอกกลับมาแล้วไม่ใช่เงียบหายด้วย Employee Experience ที่ดีก็คือผู้สมัครทุกคนจะได้รับการตอบรับอย่างทันที ทันเวลา real time หลังจากกด submit โป๊ะเดียวเนี่ย ก็จะมีอีเมลเด้งกลับมาหรืออาจจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะฮะเด้งกลับมาที่โทรศัพท์มือถือของเขาว่าเราได้รับอะไรต่างๆนานาของท่านเรียบร้อยแล้ว เราจะติดต่อกลับภายในวันไหนนะฮะเราก็ทำตามสัญญานั้นจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่า employee experience คือ เดี๋ยวนี้มันเร็วอะครับหลังจากสมัครงานช่วงสมัครงานสมัครเสร็จปุ๊บก็จะมีการ ส่งข้อมูลไปมานะครับพอถึงเวลาสัมภาษณ์เข้ามาสัมภาษณ์ตัวผู้สมัครเองก็ต้องได้รับประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาคือมันทำให้เขาคือไม่ได้งานไม่ได้งานไม่รู้ล่ะแต่กลุ่มที่เดินเข้ามาในบริษัทเราเนี่ยเขารู้สึก happy มากๆแล้วเขาอยากจะทำงานที่นี่มากๆนั่นเองต้องทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะฮะหลังจากที่เราคัดเลือกได้แล้วเราก็ไม่เงียบอีกเหมือนกันเราก็จะติดต่อทุกคนนะฮะ คือตรงนี้มันจะเป็นเงื่อนเงื่อนไขสำคัญอันนึงคือถ้าเราต้องการสร้าง employee experience จริงๆเนี่ยหลายวิธีการที่ เอช อาร์ ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยต้องเปลี่ยน บางองค์กรต้องเปลี่ยนเยอะเลยนะฮะเพราะอย่างเช่นผมเคยเจอกับตัวนะครับบางองค์กรที่ไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเห็นเลยว่าถ้าผู้สมัครคนไหนที่บริษัทไม่เลือกอะครับ เขาก็จะไม่ติดต่อกลับก็คือเงียบหายไปเลยเวลาคนสมัครคนนั้นติดต่อกลับมาก็พยายามจะไม่รับสายบ้างหรือพยายามที่จะ บอกก็คือจริงๆแทนที่จะบอกเขาตรงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราไม่บอก นะอันนั้นในมุมของเรานะครับไม่ต้องไปมองมุมของผู้สมัครในยุคนี้นะฮะที่หลายคนบอกว่าเขาเองก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็สามารถที่จะสร้างแบ็คลิสต์ได้สมมติว่าใครที่มีปัญหาแบบนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ผู้สมัคร สร้าง black black list กับองค์กรเราเนี่ยเราจะยิ่งเสียหายถูกไหมฮะดังนั้นไม่ว่าผู้สมัครจะดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่เราต้องสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาให้ได้นะครับพอหลังจากที่เข้ามาสมัครงานได้งานแล้วเดินเข้ามาทำสัญญาจ้างกับเราวันแรกก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเขาตลอดเวลาคือต้องสร้างประสบการณ์ที่ดีนะฮะในที่นี้ไม่ใช่การ spoil หรือการอวยนะครับเราสร้าง system บางอย่างเราสร้างระบบบางอย่างเพื่อไปตอบโจทย์ความรู้สึก happy เวลามาแล้วมีการเรียกว่าสื่อสารอะไรกันก็จะมี response กลับตลอดเวลาไม่เงียบหาย นะครับ แล้วก็พอหลังจากเริ่มงานปุ๊บช่วงเวลาอันแรกเลยที่สำคัญมากในการสร้างความประทับใจแรกพบ นอกจากการสัมภาษณ์ที่ผ่านไปแล้วก็คือเรื่องของการที่เราเรียกว่า onboarding อะฮะ onboarding ก็คือการดูแลพนักงานในช่วงเริ่มต้น อาจจะเป็นสัก หก เดือนแรกหรือ หนึ่ง ปีแรกนะครับ ตรงนี้จุดสำคัญมาก เพราะว่าบางองค์กรเนี่ยจะสร้างความประทับใจตรงนี้ได้ดีก็คือเรามีเรื่องของโค้ชเรามีเรื่องของพี่เลี้ยงเข้ามาช่วย เพื่อดูแลในช่วงที่เขาต้องปรับตัวให้เข้ากับองค์กรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือสไตล์การทำงานต่างๆ ก็จะมีตรงนี้เข้ามาช่วยเสริม ซึ่งพนักงานในช่วงเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็จะได้รับการดูแลอย่างดี ซึ่งมันก็เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาได้ว่าเออทำงานที่นี่มันดีเนอะไม่รู้อะไรก็มีพี่เลี้ยง สงสัยอะไรก็มีโค้ชงานตรงไหนทำไม่เป็นก็มีคนคอยสอนให้อยู่ในช่วงแรก ซึ่งเขาก็จะทิ้งเวลาไว้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ เต็มที่ก็คือทำให้เขาทำให้พนักงานเนี่ยใหม่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำงานกับองค์กรได้แล้วก็ปรับตัวได้เร็วที่สุด หลังจากเริ่มงานปั๊บขัดถัดมาก็จะเป็นเรื่องของผลงานละ พนักงานเข้ามาแล้วรู้สึกยังไงมีประสบการณ์ต่อเรื่องการประเมินผลงานยังไง รู้สึก happy ไหมรู้สึกอยู่ที่นี่แล้วผลงานไม่ได้รับการดูแลเลย หรือว่าไม่เห็นจะมองผลงานเลยใช้ความรู้สึก หรือถ้าองค์กรที่เขามีระบบ Employee Experience ดีๆ ก็คือจุดเรื่องของการประเมินผลงานเราก็ต้องมีการสื่อสารเรื่องระบบนะครับ แล้วก็มีการ train manager หรือหัวหน้าเขาให้มองผลงานจริงๆ อันนี้ก็คือจะเข้าสู่ระบบบริหารผลงานปกติแล้วนะครับ คือทำไงก็ได้ให้คนที่มาทำงานรู้สึกว่าที่เนี่ยแฟร์มองผลงานถูกต้องชัดเจน เรื่องไหนไม่ชัดก็พยายามทำให้ชัดมากที่สุด แม้มันอาจจะยังมีเบลอๆอยู่บ้าง แต่ก็อยู่ในข่ายที่ยอมรับได้เป็นต้น เพื่อทำให้เขามีประสบการณ์ที่ดีในเรื่องนี้ นอกจากการประเมินผลการพัฒนาล่ะ อยู่ที่นี่แล้วเขาได้รับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในแง่ของการทำงานยังไงบ้างนะฮะเรื่องของ development training มีไหม train แล้วกลับมาแล้วมีการเอามาใช้ยังไงนะมีโค้ชตามหรือเปล่านะมีระบบการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบหรือไม่ คือมั่นใจได้ว่าอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าเขาอยู่ต่อเขาโตขึ้นแน่นอนนะฮะโตไปแล้วจะไปไหนก็ต้องมีเรื่องของ career path เข้ามารองรับอีกนะครับพอมี career path ปุ๊บจะโตไปที่ไหนก็แล้วแต่บางองค์กรก็มี career counselor เลยนะฮะก็คือเป็นที่ปรึกษาที่คุยกับพนักงานได้ว่า คือให้คำปรึกษากับพนักงานว่าอนาคตของเขาเนี่ยเขาอยากจะโตแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็หารือกันได้ แล้วเขาก็จะวาง career ให้เลยว่ากี่ปีข้างหน้าจะต้องเรียนรู้อะไรแบบไหนนะนั่นก็คือประสบการณ์ที่ดีถูกไหมฮะถ้าท่านเข้าไปทำงานกับองค์กรแบบนี้ แน่นอนว่าท่านจะพบกับประสบการณ์ที่ดีในการทำงานอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับนี่คือเรื่องของการพัฒนาพนักงาน พอพัฒนาต่อเนื่องเรียบร้อย Career Path เติบใหญ่ขึ้นไป พอเติบใหญ่ขึ้นไปเป็นผู้บริหาร องค์กรก็ไม่ทิ้งให้ผู้บริหารเคว้งคว้างหรือทำงานคนเดียว บางองค์กรก็มีเรื่องของโค้ชนะฮะ Executive Coach เพื่อให้เป็นคล้ายๆพี่เลี้ยงนะฮะจากภายนอก เพราะจริงๆยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่รู้จะหาใครมาโค้ชถูกไหมครับ หลายองค์กรถ้าเป็นระดับกลางอย่างน้อยก็มีนายข้างบน ถ้านายคนไหนเก่งหน่อยก็โค้ชลูกน้องได้ แต่พอพนักงานบางคนเติบใหญ่ขึ้นไปถึงระดับเรียกว่าเป็นรอง เอ็ม ดี หรือแม้กระทั่งเป็น เอ็ม ดี หรือ ซี อี โอ เนี่ยคราวนี้ไม่รู้ใครจะโค้ชละ องค์กรเองก็ยังมี วิธีการให้ก็คือใช้คนภายนอกจ้างเข้ามาเพื่อให้เป็นโค้ชหรือเป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้บริหารระดับสูง ซึ่งก็สร้างประสบการณ์ที่ดีในการทำงานให้กับเขาเช่นกัน ถูกไหมครับ ชีวิตความเป็นอยู่ข้างในไม่ว่าสวัสดิการต่างๆ ค่าตอบแทนก็ตอบโจทย์ชีวิตเขาได้นะครับ จนกระทั่งสุดท้ายถึงเวลาที่จะต้องจากองค์กรไปเรื่องของการเกษียณอายุนะตรงนี้เราก็มีประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานที่เขากำลังจะเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษียณอายุให้ถูกต้องนะฮะ อาจจะมีบางอย่างที่เป็นเงินหรือเงินรางวัลอายุงานต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวของ Employee Experience ที่เราสามารถที่จะออกแบบได้ตั้งแต่ต้นจนจบ คราวนี้การออกแบบตรงนี้หลายท่านฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เหมือนกับ process เอช อาร์ ปกติที่มีตั้งแต่ recruitment ยัน retirement ซึ่งจริงๆมันใช่นะฮะ มันคือ process ปกติเพียงแต่เราต้องสร้างจุดขายให้ได้ ว่าองค์กรของเราเนี่ยเราต้องการให้พนักงานเข้ามาแล้วเขารู้สึก มีประสบการณ์ในการทำงานกับเราอย่างไง ชูจุดขายให้ชัดเจน เช่นบางองค์กรบอกว่ามาที่นี่แล้วโตแน่นอน บางองค์กรมาที่นี่คุณจะได้ความรู้อย่างเต็มเปี่ยมนะมาที่นี่คุณจะได้อยู่ที่นี่จนกระทั่งเกษียณอายุ แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติม คือเราต้องสร้างจุดตรงนี้ให้ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาทำงานที่นี่นะครับ หรือบางองค์กรเขาบอกเลยนะฮะว่ามาที่นี่แม้ว่าอีกหน่อยคุณจะโตไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณออกจากที่นี่ไปรับรองได้ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะมีงานทำต่อเนื่องอย่างแน่นอน นะก็คือคล้ายกับว่าทำให้เขารู้ว่าสุดท้ายถ้าเขามาทำงานที่เนี่ยเขาจะรับประสบการณ์ในการทำงานที่ดีตั้งแต่ต้นจนจบ พอมองภาพแบบนี้แล้วเนี่ยคำว่า employee experience มันไม่ใช่แค่เพียงงานของฝ่ายบุคคลแล้วถูกไหมครับ มันเป็นงานตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่หนึ่งคือผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ จะต้องเห็นภาพชัดเจน จะต้องตั้งเป้าให้ชัดว่าเราต้องการที่จะทำให้คนที่มาทำงานที่นี่รู้สึกอย่างไร ดีตรงไหน แฮปปี้ตรงไหน วางจุดขายให้ชัดนะหลังจากนั้นก็ต้องมีเรื่องของผู้บริหารระดับรองลงมา ผู้จัดการหัวหน้างานก็ต้องสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานที่อยู่ใต้การดูแลของเขาให้ได้ มิฉะนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ที่แย่ๆที่ผมเชื่อว่าหลายองค์กรเนี่ยอาจจะประสบอยู่ก็ได้ว่าเราหาคนเก่งเข้ามาแต่พอเข้ามาปั๊บเนี่ยสิ่งเขาไปพูดกันต่อๆกันกับเพื่อนเขาก็คือเขาได้ประสบการณ์ที่แย่มากกับการทำงานที่บริษัทนี้เป็นต้น ดังนั้นการสร้าง Employee Experience ก็คือการทำไม่ให้การทำให้ไม่ให้เกิดไอ้ประสบการณ์แย่ๆตรงเนี้ยที่พนักงานจะไปบอกกันต่อไปต่อไปต่อไปว่าเฮ้ยยูอย่ามาทำงานที่นี่เลย ผมเคยทำแล้ว สอง ปีประสบการณ์แย่มากนะฮะไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้องค์กรเราขาดซึ่งคนเก่งละ แล้วปัจจัยไหนที่จะทำให้เราสร้างตรงนั้นได้ โอ้อันนี้เรียกว่าครบทุกด้าน ถ้าองค์กรไหนอยากจะทำเรื่อง Employee Experience ต้องบอกเลยว่าฮะผู้บริหารเนี่ยต้องพร้อมมาก ถัดมาก็คือหัวหน้างานทุกระดับจะต้องพร้อมที่จะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่ด้วย ตัวเขาเองก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีด้วย ลูกน้องเขาก็ได้ประสบการณ์ที่ดีจากเขาไปด้วยนะนี่คือเรื่องของ Employee Experience นะครับ ถ้าผมมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมเรื่องนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังต่อในตอนถัดๆไปนะครับ กรณีถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น หรือถ้าท่านผู้ฟังสนใจอยากจะสอบถามประเด็นไหนเป็นพิเศษก็ยินดีนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่า message เข้ามาใน SoundCloud ตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ